ว่าจะให้ฝึกสักหน่อยมันฝึกไม่ได้แล้ว พังเอาออกมิออกเลยมิ
เอออ้อยอ้อย
เฮ้ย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 ไม่เหนื่อยชักมาชักมา เอายัง
ดูดูดูโอ้โห ไม่ได้เลย
นี่ สวัสดีครับ พายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับผม พบกันอีกวันครับสายๆครับวันนี้แดดออกอากาศดีครับ มาดูไม่หางดีและ เสียของเราครับวันนี้มาอยู่ข้างนอกครับวิตามินดีครับ แสงแดดอ่อนๆครับ <laughs> สวัสดีเจ๊ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรไหม พ่อปันนั่นแหละค่ะ คืออ้อยดอกอ้อยอะไรดีอ้อยแซ่บหวานนัวตัว แต่กระเบื้องน้ำข่อยในที่ล่ะกินอ้อยเห็นมั้ยน่ะ ใหญ่มากครับ ว่าตัดมาที่เจ้าตัวน้อย <laughs> ไม่เย็นได้อะไรมาให้เล่นแม่ได้ได้อะไรมาให้เล่นนี่
ได้ของเล่นมาใหม่
มาเล่นใหม่เหรอ จะเล่นเป็นหรือเนอะฮะ เนี่ยไม่สนใจเลยเรียกว่า
มานิ่ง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 ทางนี้ทางนี้มาเร็วเร็วเร็ว
จะเล่นพกวันอย่างเดียวเลยโอ้โห
นี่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 มาดูดู
ให้ถ่ายหน่อย
มาดูก่อนว่ามันคืออะไรเนี่ยลูกมาเร็ว
อืม หลอกล่อเออ
ถึง ถึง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 
<laughs> ขอนะครับแม่ แม่เย็นครับให้อาลาขอเรียนนะครับ
ดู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 
อืมให้อาลาซะ
อ่ะอ่ะทำเป็นไหมเดี๋ยวจะให้
ให้อาลาเรียนนะครับผม ฉันว่ามันอ่อนว่ะเวลามันดึงแล้วมันอันนี่ไหม
โอ้ยกับพลาสติกเนาะ
ดูนะไม่สนใจเลยเต้ยอ่ะชับบ้าฮะขอเล่นกับบ้าไห้เลยนะ
ดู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  อยากจะเข้าไปเล่นด้วยล่ะครับแต่กลัวหลบหลีกไม่ทัน
กลัวอะไรครับหลบหลบไม่ทันก็พอแล้ว
อุ้ย
นั่นนั่นคุณนี่ อย่าพัง พังพอดี ซื้อมาทั้งสองพันนะลูก นิ่งนั่นนั่น ไปเลยนี่ เอา
โชว์โชว์ใหม่ค่ะโชว์ใหม่
เอามา มันจะล้มหัวเขามัมมันนะลูก
เอา
ดูดูมัดดูกัดมันเขี้ยวครับดูกัดงวงตัวเองอ่ะ
เอ้ย
<laughs> เนี่ยออกได้ฮึ
ดูดู
นั่น อุ้ย มันคือรุดแม่อู้ตายเลยของของดีป่ะนี่แต่ว่าชื่อมาสองพัน สองพันนี่ยี่สิบบาท
สองพันลบออก
นู่นน่ะ
ศูนย์สอง
อุ้ย
มาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็วเร็วนิ่งนิ่งนิ่งดูดูดู
อุ้ยมึงนี่แม่ <laughs> ดูเล่นครับเล่น อยากมีอยากเล่นเหมือนกันเถอะ เดี๋ยวเราก็
อ่ะจื
ไม่ได้ดั่งใจก็มาหาพ่ออ้วนเนี่ยเคยดูนะ
อ่ะขึ้นโชว์ก่อนขึ้นโชว์ก่อนอ่ะขึ้นโชว์แม่ดูก่อนอ่ะดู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 อ่ะดูดูดูสั่งได้ครับอ่ะโชว์โชว์อ่ะโชว์ให้แม่ดูก่อนอ่ะขึ้นโชว์ก่อนอ่ะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
โอ้สั่งได้ดั่งใจขึ้นโชว์ ดูขาหลัง <laughs> ดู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 
ถอยตั้งหลักครับ อ่ะตึ๊ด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 อ่ะขึ้นมาขึ้นมาอ่ะขึ้นมาเลยอ่ะขึ้นมาเลยอ่ะขึ้นอ่ะขึ้นโชว์หน่อยเอ้ย
เฮ้ย
มันเป็นอะไร
นี่มัน ไม่ได้ดั่งใจนะเนี่ยไม่ได้ดั่งใจนะเนี่ยขอเล่นไม่ได้เห็นไหมกัดงวงแล้วเนี่ย อาจจะบ้ามีเอียนเนี่ยฮะ
โมโหแล้ว
นี่หลังประเด็นนั้นน่ะเนี่ยตัดขาเลยได้นี่ จระเข้พาทางพัวเลย เอาไหม
โอ้ย มันสิบาดลิ้นบาดปากบ่นี่
ช่างธรรมชาติเขา ได้ดูข่าวเมื่อวานไหมน่ะลูกช้างพลัดหลงแม่บ่อยเหลือเกินช่วงนี้ ไม่รู้ยังไงก็ลูกช้างเนาะมันก็เล่นไปทั่วตัว
ดูดูพี่ทองเพชรพี่ทองเพชร เอิ้นเอิ้นเอิ้นพี่ทองเพชรมาเล่นน้ำก่อนเห็นไหม
<laughs> เป็นไรอ่ะมิ่ง เป็นไรครับ
อ่ะจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนทำไง โอ้ยแต่ขี้หยังแบบว่า
ขาหลังเนี่ยขาหลังใส่แล้วเอ้า มีอย่างนี้เนาะ ไม่ได้เลย นี่เห็นไหมมาพวกวันแล้วไม่ได้ดังใจก็มาพวก เอาหลอกพ่อมาอุ้ยเออ คอยกระถึงไรด้วยเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อว่าครับหลีครับผมมาครับ
โชว์โชว์ครับโชว์พิเศษครับโชว์ใหม่ครับเอ้ย
หลีก็ว่าหลีครับผมมาครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
จะให้เขาให้ควงลูกไม่ใช่ให้กัดอย่างนั้นเออเออเออควงงั้นแหละ
ไหนทำแบบนี้ทำแบบ
เอาเอาแล้วงานนี้เอาแล้ว
ทำแบบนี้เออหมุนหมุนหมุนทีนี้หมุน
เรียนได้ไว้เยอะนี่เยอะ ฮึบ พัง
หลายอยู่ว่ะ
พังพอดี พัง พัง อืม
เฮ้ย
อืมหลุดเรียบนี้ อืม พังหมดแล้วหักหมดแล้วน่ะโอ้ซื้อมาทั้งสองพันหมดเลยอะ พังวันนี้เลย ว่าจะให้ฝึกสักหน่อยไม่ฝึกไม่ได้แล้ว พังเอาออกมิออกเลยมิ เฮ้ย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 ไม่เหนื่อยชักมาชักมา
ปล่อยปล่อย
เอายัง
ดูดูดูโอ้ ไม่ได้เลย
นิ่ง นิ่ง
หลอกล่อครับ
<laughs> ต่อไปต่อไปก็จะมาหาข่อยด้วยต่อไปนี่
เป็นภาษาเร็วโหห่วงห่วงห่วงพลาสติก คุณละหู
มาแล้วครับมาแล้ว อืด <laughs>
อุ้ยสะดุดสะดุดเอ้ยได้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 
อย่าสิ อย่าสิ
อะช อะช อะช
อืม เออคุณก็เล่นคุณก็เล่นกับลูกช้างมั่ง
นี่ นี่ นี่
นั่นมุดเลยมุดลุกมุดไป จัดการสักบาทนี่เออ
เอ้ย
อยากออกเต็มแก่แล้วครับ ไม่ไหวเพราะว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่าร้อนมากเหนื่อยมาก ขนาดสายๆนะเนี่ยทำอะไรครับคุณ เดี๋ยวมิ่งก็ดีดปากพวกหรอกเนาะมิ่ง เฮ้ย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 ขันเช่านี่เฮ้ยพวกนี้
ใจหายแล้ว
นั่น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 
เอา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 ไปทันนะเจ้า
นั่น
อ่าดุกดิก ตัก เป็น ไอ้
ขึ้นนะ
โอ้
ขึ้นนะ
โอ้โหเต็มเต็มหน้าเลยเมื่อกี้นี่
นี่นี่
เอ้ย
นี่มาดูครับมันเขี้ยวดูการอาการมันอันมัน ขั้นเขียวเขาขั้นเขียวได้นี่ภาษาอีสานขั้นเขี้ยวครับ มิ่งขั้นเขี้ยวแล้วดูดู ไอ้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 อยู่โยกครับอยู่โยก
โอ้ โหฟัน เห็นฟันเลยแหละ
เห็นเลยเหรอ
เห็นเลย
งอกกี่กี่ซี่แล้วอะ
เฮ้ยมีแค่สี่ซี่ข้างบน
ข้างบนเหรอ
มีแต่ข้างบน
ข้างล่างไม่มี
ยังไม่ยังไม่ขึ้นเลย
ใช่เหรอ
เอาจริงๆไหนไหนดู
มีมันต้องมีสิ
ฮะ
ของเด็กยังขึ้นข้างล่างก่อนเลย
ไหน
ของพูดของเด็ก
เออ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 เห็นละเห็นละ
ข้างล่างเห็นไหม
เออแปด ข้างล่างข้างล่างข้างละสองข้างบนก็ข้างละสองเป็นแปดแล้ว
นี่ วันนั้นเห็นข้างละสามผมเห็นสามอยู่นะ ก่อนหน้านี้ข้างละสาม
เอาเหรอ
คุณดูคุณจะเรียกว่าฟันมันหลอไงเนี่ย
อุ้ยฟัน นักเลงฟันน้ำนม
ดูดูดูโอ้โหตัวหนาปึ๊กเลย ขาหลังก็จะจะเลื่อนรอยตามพี่จ่อยแล้ว
บอกเลยว่าเหนื่อย
จระเข้ฟาดหางพัว
ขนาดเล่นข้างนอกนะยังเหนื่อยขนาดนี้เลย
ฮะ
ขนาดเล่นอยู่ข้างนอกยังเหนื่อยเลย
เหรอเหนื่อยมากไหม เหนื่อยมากไหม <laughs>
ขั้นเขียว
มิ่งบอกอาสบอฮะ ตักเทียสบอนี่เมียผู้อ้วนนี่ฮะนี่ ตึ๊ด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  นี่กัดเขียวกัดเขียวรอเห็นไหมเนี่ย
ดูดูดู
อะไร
กัดมือเจะของน่ะ
อันไม่ของให้ยังไม่ได้เนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมันเขี้ยวครับ
เห็นมั้นี่
คือทำออกไปไม่ได้คือทำอะไรเขาไม่ได้อ่ะ เนี่ยเนี่ยเหมือนแม่เขาเลยครับ แม่เขาก็อย่างนี้เลย เนี่ย กัดงวงตัวเองเนี่ย อืมอาชมอกูแบบแบบอืมแบบยังไงล่ะเม้มปากไว้ล่ะ ฮะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่เราที่เผยอีกแล้วแน่มิ่ง
ให้แม่ดูชัดๆหน่อยดิ
อย่านะอย่านะเฮ้ยขาหลังเหรอ
ระแวงค่ะระแวง
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับพายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ลบทางเดี๋ยวครับอย่างนี้ นี่ เนี่ยยังมารอเขาอีกหน่อยเนาะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้มิ่งด้วยครับผม ขอบพระคุณครับ